ค่ะ ตอนนี้แอมอยู่ที่วัดป่าสุขใจนะคะ เพิ่งทำช่วยงานกิจวัดเสร็จตอนเช้าก็จะมีการตักบาตรฟังเทศน์นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ แล้วก็ฉันมื้อเช้านะคะ เสร็จแล้วก็ช่วยงานล้างจานปัดกวาดเช็ดถูนะคะ แล้วก็นี้ก็มาเข้าห้องน้ำก็เลยจะให้ดูนี่เป็นห้องน้ำหญิงนะคะ ที่แบบ เอ่อแอมมาอยู่ที่นี่แอมได้รับหน้าที่ล้างทุกวันเลย ถ้าปกติวันธรรมดาอย่างวันนี้ค่ะ คนจะน้อยนะคะ ก็จะเปิดใช้แค่สามห้องหรือสี่ห้องไม่เกินนี้ค่ะ จะมีห้องน้ำคนพิการด้วยนะคะ ทุกอย่างเกิดจากแรงศรัทธาการบริจาคนะคะ ก็ล้างกันส่วนนี้มันก็จะมีการ เช็ดแห้งมีแอลกอฮอล์ ทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็จะแบบมีการใช้น้ำอย่างประหยัด น้ำประหยัดไฟทุกอย่าง นี่ถูกจัดวางอย่างเป็นระบบด้วยภูมิปัญญาจริงๆเลยนะคะ ก็ดูแล้วก็จะมีแบบว่าวันที่ห้าที่แบบล้างทุกห้องเลยแต่ว่ามีมีพี่คนหนึ่งมาช่วยพอดีค่ะก็มีทั้งหมดสิบสองห้อง นี่ค่ะอุปกรณ์ซักล้างเดี๋ยวนี้ใช้สกอตไบรท์พี่เขาสอนแล้วแบบ เฮ้ยมันดีมันมันง่ายกว่าใช้ไม้นะคะแล้วก็จะใส่ถุงมืออันประจำก็จะใส่สีส้มเนี่ย แล้วก็จะกวาด ใบไม้รอบๆนะคะ เพราะว่าพี่เขาบอกว่าถ้าเราไม่ทำแม่พระกับแม่ชีท่านก็ต้องทำเองมันก็จะเป็นห้องน้ำแม่ชีเพราะท่านสิสูงกว่าเนาะ ค่ะแล้วก็มีห้องน้ำเดี๋ยวนี้แล้วเนี่ยเนี่ยถ้าห้องไหนไม่ใช้ก็จะปิดอย่างนี้แต่ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์เนี้ยหรือว่ามีงานค่ะคนก็จะเยอะใช่ไหมคะก็จะเปิดให้ใช้ทุกห้องเลย ค่ะเพราะที่เปิดใช้ใช้น้อยบางทีเพราะว่า วันธรรมดาไม่มีคนมาปฏิบัติธรรมคนก็จะน้อยนะคะทีแม่ชีฉันกิจวัดเยอะก็จะเป็นภาระเราจะต้องมาแล้วไม่เป็นภาระ ใครนะคะนี่เป็นอ่างล้างหน้าล้างมือล้างมือไม่ใช่ล้างหน้า นะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปเข้ารับศีลแปดแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะเจอกันอีกทีวันที่สิบเก้านะคะ ก็จะออกไปช่วงประมาณสิบเอ็ดโมงเที่ยงๆเนี่ยแหละค่ะก็ช่วยทำกิจวัดทำงานให้เสร็จก่อนเนี่ยก็จะเข้ารับศีลแปดละค่ะ รู้สึกว่า มาเอาชนะ กิเลส แล้วก็ลดอัตตาเพื่อความก้าวหน้า นะคะแล้วก็ เรียนรู้ที่จะไม่สร้างกรรมเพิ่มด้วยนะคะอย่างปัญหาสุขภาพหรือว่า ปัญหาอะไรใดๆในชีวิต ล้วนเป็นเรื่องที่เข้ามาทดสอบบารมีแล้วก็หลายๆอย่างเรื่องโดยเฉพาะสุขภาพเนี่ยมันเป็นกรรมเก่าที่เราทำทั้งในชาตินี้และอดีตชาติทั้งนั้นเลยดังนั้นเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะไม่สร้างกรรมต่อไปนอกนั้น มัน ก็ฝึกที่จะวางอุเบกขามีสติอุเบกขาวางค่ะเพราะว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเอาใส่รองเท้าผิด โอเคค่ะก็ขอ อนุโมทนาบุญกับทุกๆคนด้วยนะคะเดี๋ยวค่อยเจอกันนี่ตัดผมเดี๋ยวจะมัดผมนะคะเพราะว่ามันจะได้ไม่เกะกะรุงรัง ค่อยๆตัดไปนะคะ <laughs> <laughs> วันหนึ่งจะโกนไหมยังยังไม่ได้ต้องชนะกิเลสตัวเองไปก่อนนะคะก็ยังยังรู้สึกว่ามีภาระยังละทางโลก ไม่ได้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นนะคะก็เดี๋ยวไปจัดการให้มันมีอิสระสบายเนื้อสบายตัวแต่รอบนี้ก็มาปฏิบัติแบบไม่ได้ห่วงอะไรละ ก็พยายามเท่าทันกิเลสแล้วไม่ไปตามความคิดตัวเองอยู่เพราะว่าที่เราทุกข์ก็เพราะความคิดของเรานะคะและความคิดมันก็เป็นมาจากกิเลสของเรานั่นแหละ ดังนั้น เราอะทำตัวเองนะคะเราก็ต้องมาแก้ไข ที่ตัวเองแก้ไขที่ใจเราตัวเรา พบกันใหม่ที่สิบเก้านะคะ